สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้เราทุกคนคงรู้สึกเหมือนกัน ทำงานแทบทั้งวัน แต่เงินเดือนกลับไม่พอใช้ รายจ่ายสูงขึ้นทุกอย่าง ทั้งค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเล่าเรียนลูก ค่าน้ำค่าไฟ บางครอบครัวต้องกู้หนี้เพิ่มเพื่อประคองชีวิต เหนื่อยกายก็แล้ว แต่ใจยังหนัก เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะไปรอดไหม นี่คือความจริงที่หลายบ้านกำลังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้ ปัญหาหลัก รายได้ไม่เพิ่ม แต่ค่าครองชีพพุ่ง หนี้สินรุงรัง บ้าน รถ บัตรเครดิต งานเสริมก็ยาก ต้องใช้เวลาเพิ่มจนไม่มีเวลาพัก ระบบเศรษฐกิจที่เอื้อกับตัวกลางมากกว่าคนทำงานจริง ผลคือ คนจำนวนมากท้อแท้ เครียด และหมดหวัง แล้วเราจะทำอย่างไร เราคงไม่สามารถบังคับเศรษฐกิจหรือรัฐบาลให้เปลี่ยนได้ทันที แต่สิ่งที่เราทำได้คือ หาเครื่องมือใหม่ที่ช่วยสร้างรายได้ โดยไม่เพิ่มภาระหนักกว่าเดิม ทางออก Easy Flow แพลตฟอร์มธุรกิจดิจิทัลไร้ตัวกลางที่ใช้ระบบบล็อกเชน ตรวจสอบได้ โปร่งใส และที่สำคัญ รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กลับคืนสู่สมาชิก คุณไม่ต้องขายของ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องประชุมทุกวัน ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็เริ่มต้นได้แล้ว จุดเด่น Easy Flow Auto สิ่งที่ทำให้ Easy Flow แตกต่าง คือระบบ Auto ระบบทำงานแทนเราอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคลิปและคอร์สสอนให้ พร้อมใช้งานทันที โบนัสและระบบแนะนำทำงานเอง ไม่ต้องคอยจัดการซับซ้อน พูดง่ายๆ คือ แม้คุณจะไม่มีความรู้ธุรกิจก็สามารถเริ่มได้จริง ลองจินตนาการดู ในวันที่รายได้ประจำไม่พอ แต่คุณมีรายได้เสริมที่ไหลเข้ามาเอง คุณมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น คุณไม่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ คุณมีรายได้ที่ช่วยแบ่งเบาภาระหนี้และค่าครองชีพ ข้อคิดทิ้งท้าย เศรษฐกิจอาจไม่เป็นใจ แต่ชีวิตเรายังเลือกได้ วันนี้คุณมีโอกาสเลือกเครื่องมือใหม่ที่ช่วยสร้างรายได้อย่างยั่งยืน Easy Flow และ Easy Flow Auto คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อคนธรรมดาอย่างเรา ให้มีโอกาสก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงกว่า รายได้มั่นคงไม่ได้มาจากการทำงานหนักขึ้น แต่มาจากการมีระบบที่ทำงานแทนเรา